แม่มาเปิดที่ตั้งแต่พศ26
40 ปีแล้ว
ใช่ ตรงซอยเนี้ยจะมีโรงหนังชื่อโรงหนังจักรวาลรุ่นประมาณแบบจักรยานสีแดงอะไรอย่างเงี้ยคือหนังที่พอแบบตกลงใหญ่แล้วเขาก็จะเอามาฉายแบบ2เรื่องควบ30 บาทได้ดู2เรื่องเลยถ้านั่งยาวๆอะไรอย่างเงี้ยโตมาจากตรงนี้ก็เหมือนโตกันมาพร้อมๆกับพี่ลูกค้าอย่างเงี้ยอยู่กันเหมือนครอบครัวแล้ว
ค่ะ เคียงคู่กันมาเลย
ใช่
เรียกได้ว่ากินกันจนเป็นลูกเป็นหลานเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พี่ใช้คำนี้ได้ไหมว่าคนท้องถิ่นกินร้านเนี้ย
ใช่ใช่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Foodie Girl ค่ะพี่ก้อยนะคะวันนี้พี่ก้อยพาทุกคนมาอยู่เขตดินแดงค่ะสำหรับร้านที่เราจะไปกินกันวันนี้นะคะเขาจะอยู่ใกล้ๆสี่แยกดินแดงอยู่ในซอยโรงหนังเก่าโรงหนังหนึ่งนะคะเขาเป็นร้านเล็กๆร้านหนึ่งที่ยังไม่เคยถูกรีวิวมาก่อนซึ่งมันก็ค่อนข้างตรงกับคอนเซปต์ของช่องตอนนี้ที่อยากจะไปหาร้านเล็กๆที่ยังไม่ได้ถูกรีวิวไปในวงกว้างหรือยังไม่เคยถูกรีวิวมาก่อนเลยนะคะแต่ก่อนจะไปนะคะใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมช่วยกันกดไลค์คนละ1ไลค์นะคะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามสั่นกระดิ่งไว้ค่ะแล้วก็พูดคุยทักทายสร้างบรรยากาศดีๆได้ในคอมเมนต์เลยนะคะถ้าทำกันครบหมดแล้วเดี๋ยวไปพร้อมๆกันเลยนะคะไปด้วยกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ก้อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะรู้จักพี่ก้อยด้วยค่ะ
ได้ค่ะเคยดูอยู่ค่ะพี่
อ๋อค่ะอันนี้คือชื่อร้านเจ๊ติ๋มสุกี้จักรวาลไม่ผิดใช่ไหมคะ
สุกี้จักรวาลใช่ไม่ผิดค่ะ
ตามนี้เลย
ตามนี้เลยค่ะ
ค่ะหนูชื่ออะไรคะ
ชื่ออุค่ะ
น้องอูเหรอคะ
จ้ะ
น้องอูร้านน้องอูนี่เปิดปิดกี่โมงคะ
ร้านหนูจะเริ่มขายได้ประมาณ11โมงแล้วก็ปิดประมาณ1
ค่ะ
ทุ่มแต่ถ้าเราของเราหมดก่อนเราก็อาจจะ
หยุดก่อน
เก็บก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะมีวันหยุดไหมคะ
อาจจะอยู่ทุกวันพฤหัสอะค่ะที่ร้านใช่
ค่ะ วันเดียวเลยหนึ่งสัปดาห์
วันเดียวนอกจากอาจจะมีธุระอาจจะค่อยหยุดเพิ่ม
เห็นวัตถุดิบแล้วอะเป็นร้านตามสั่ง
จ้ะ ใช่
งั้นให้น้องอูแนะนำคร่าวๆว่าร้านหนูมีเมนูอะไรบ้างคะ
จริงๆแล้วร้านหนูเป็นอาหารตามสั่งมันก็จะมีทั่วไปอย่างเงี้ยข้าวผัดผัดกะเพราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ที่หลักๆ signature ที่ร้านเราเลยก็คือสุกี้
สุกี้
เพราะว่าสุกี้ร้านเราน้ำจิ้มคุณแม่ทำน้ำจิ้มเองน้ำจิ้มโบราณสูตรเต้าหู้ยี้แล้วก็จะมีแบบโกยซีหมี่
ค่ะ มีด้วย
มีค่ะพี่เพราะเดี๋ยวนี้โกยซีหมี่หาทานยากแล้วก็หลักๆอ่ะเดี๋ยวนี้โกยซีหมี่แบบต้นตำรับจริงๆอย่างเงี้ยค่ะจะต้องเป็นเส้นบะหมี่ผัด
ว้าว จริง แสดงว่าของร้านเรานี่คือต้นตำรับเลยทั้งสุกี้และโกยซีหมี่
ใช่ค่ะเวลาทำเส้นโกยซีหมี่ยังใช้แบบว่าเป็นการนึ่งเส้นสูตรโบราณก็คือต้องเอาเส้นบะหมี่ไปนึ่งก่อนแล้วถึงค่อยเอามาผัดได้เพราะว่าถ้าเราไม่เอาไปนึ่งอ่ะเส้นก็อาจจะติดกระทะได้
ตามสั่งของหนูเนี่ยเริ่มต้นราคายังไงคะ
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่50 บาทค่ะคือหมูไก่อ่ะจะอยู่ที่50
ค่ะ ค่ะ
หมูกรอบกับเนื้อจะอยู่ที่55ทะเล60
ถ้ามีไข่
ถ้ามีไข่10 บาทค่ะเพิ่มอีก10 บาท
แล้วถ้าเป็นกับข้าวหนูทำไหมคะ
กับข้าวก็ทำค่ะหลักๆกับข้าวก็ออกเยอะ
ค่ะ กับข้าวเท่าไหร่คะเริ่มต้น
กับข้าวก็คือหนูสตาร์ทอยู่ที่80 บาทอย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นพวกต้มยำทะเลก็จะอยู่ที่100
ค่ะ ราคามันก็จะขึ้นอยู่กับวัตถุดิบเลยเนาะ
ใช่จ้ะใช่
แล้วลูกค้าส่วนใหญ่เป็นใครคะที่มากินหนูเนี่ย
ก็คนที่อยู่ละแวกนี้ค่ะเป็นหลัก
เขามากินเพราะอะไรเขาชอบอะไรตรงไหน
รสมือคุณแม่รสชาติที่เขาคุ้นเคยที่เขากินกันประจำเป็นรสชาติที่เขากินมาตั้งแต่เด็กๆโตมาจากตรงนี้ก็เหมือนโตกันมาพร้อมๆกับพี่ลูกค้าอย่างเงี้ยอยู่กันเหมือนครอบครัวแล้ว
ค่ะ ค่ะ เคียงคู่กันมาเลย
ใช่ <chuckles>
เรียกได้ว่ากินกันจนเป็นลูกเป็นหลานเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พี่ใช้คำนี้ได้ไหมว่าคนท้องถิ่นกินร้านเนี้ย
<chuckles> ใช่ใช่
ชื่อร้านว่าเจ๊ติ๋มเนี่ยคือเจ๊ติ๋มนี่คือคุณแม่
ใช่จ้ะค่ะ
อันนี้เป็นรุ่นสอง
ใช่ค่ะมาต่อจากคุณแม่
ค่ะค่ะ แล้วตั้งแต่เจ๊ติ๋มเปิดร้านมาเนี่ยหนูรู้ไหมว่ารวมแล้วประมาณกี่ปีคะ
คุณแม่บอกว่าแม่มาเปิดที่ตั้งแต่พศ26
40 ปีแล้ว
ใช่พศ26หนูก็ยังไม่เกิด
แล้วทำไมถึงชื่อว่าจักรวาลนะคะ
เพราะว่าสมัยก่อนน่ะตรงซอยเนี้ยจะมีโรงหนังชื่อโรงหนังจักรวาล
อ๋อ
ค่ะแล้วเวลาแถวๆนี้เวลาใครจะตั้งร้านก็จะแบบว่าอย่างหนูอ่ะร้านสุกี้ใช่ไหมคะก็เจ๊ติ๋มสุกี้จักรวาลร้านอื่นก็จะเป็นชื่อแบบว่าลงท้ายด้วยจักรวาลเกือบทุกร้านเลยแถวนี้
อา เออ เออ แล้วปัจจุบันเนี่ยโรงหนังจักรวาลยังมีอยู่ไหมคะ
ไม่มีแล้วค่ะปิดตัวไปแล้วใช่นานแล้วนะคะ10
ปิดไป นานหรือยังคะ
กว่าปีแล้ว
อ๋อหนูเคยดูไหมคะ
หนูก็เคยมาดูนะพาเพื่อนมาดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ค่ะแล้วหนูจำได้ไหมเรื่องสุดท้ายที่หนูดูอะก่อนที่เขาจะปิดอะ
รุ่นประมาณแบบจักรยานสีแดงอะไรอย่างเงี้ยคือจะเป็นแบบหนังที่พอแบบตกลงใหญ่แล้วเขาก็จะเอามาฉายเป็นแบบ2เรื่องควบประมาณว่าจ่าย30 บาทได้ดู2เรื่องเลยถ้านั่งยาวๆอะไรอย่างเงี้ย
เออดูวนได้ด้วยโอ้โฮลืมไปแล้วเนอะว่าไอ้วิธีการฉายเนี่ยคือมันต้องออกจากโรงใหญ่ก่อน
ดูวนได้ด้วยบาง ใช่ก็จะเป็นแบบว่าต้องออกมาจากโรงใหญ่ก่อนแล้วก็เข้ามานี่
เออ แล้วเคยมีใครบอกหนูไหมเนี่ยหนูยืนผัดๆอยู่เนี่ยพี่เดินเข้ามาพี่ตกใจเลยพี่นึกว่าน้องออกแบบขายตามสั่งด้วยเหมือนเรื่อง
<chuckles> ใช่ๆๆก็คือตอนแรกเพื่อนหนูดูก่อนเพื่อนหนูบอกว่ามันเหมือนมึงมากเลยนะจริงเหรอหนูก็นึกว่าแบบเพื่อนแซวเล่นหนูก็เลยลองแบบพอดีวันหยุดแล้วไปเปิดดูเออเหมือนจริงว่ะ
Hunger เลยอะ อืม เออ เออ
หน้ามันๆผัดข้าวหน้าหมวยๆแบบว่าผัดข้าวยุ่งๆลูกค้าเต็มร้านอย่างเงี้ยเหมือนช่วงเวลาเที่ยงๆหนูเลยอารมณ์ประมาณนั้นน่ะ <chuckles>
เออ เออหุ่นเหินเหมือนเลยนะแล้วหมวกเนี่ยไม่ได้ใส่ตามน้องออกแบบใช่ไหมใส่มานานแล้ว
สูงๆไม่เลยค่ะเพราะมันต้องใส่ผัดข้าวอยู่แล้ว <chuckles>
อ๋อ สั่งมาครบหมดแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูนะว่าพี่ก้อยกินอะไรโอ้โหไฟลุกโชน <laughs> หน้าร้านไฟลุกโชนมากเลยพี่ก้อยสั่งไป1 2 3 4 5 6 7อย่าง ต้องสั่ง7อย่างเลยเพราะน่ากินทุกอย่างเลยนะคะเดี๋ยวมาดูนะคะว่าสั่งอะไรไปบ้างนะคะจานของพี่ก้อยนะคะแน่นอนเลยค่ะต้องมีหน่อไม้เพราะเป็นคนชอบกินหน่อไม้มากเลยคือทะเลผัดพริกแกงราดข้าวผัดพริกแกงราดข้าวเนี่ยคือ50นะคะมีไข่ดาวก็คือ10 บาท
เฮ้ยนี่60 บาทเองเหรอ
ให้เยอะมากเลยกุ้งเยอะมากกุ้งเยอะมากแล้วก็ของตากล้องนะคะจะเป็นหมูกรอบคั่วพริกเกลือไข่เจียวนะคะคือจะเป็นไข่เจียวหรือไข่ดาวเนี่ยคือเขาคิด10 บาทนะคะส่วนหมูกรอบคั่วพริกเกลือราดข้าวคือ55 บาทแล้วก็ถัดมาอะไรดีอันนี้ signature ที่เราชอบมากคืออันนี้คือผัดอะไรอ่ะ
มะเขือยาวผัดใบโหระพาใส่หมูกรอบ
อ๋อจานนี้55ค่ะน่ากินมากเลยอันนี้ตอนเขาผัดอ่ะ แล้วก็จะมี สุกี้เนื้อแห้ง สุกี้เนื้อแห้ง55 บาทนะคะอันนี้สุกี้น้ำทะเลค่ะ60นะคะถ้าเป็นทะเลจะ60นะมีกุ้งมีหมึกนะคะโกยซีหมี่ไก่นะคะ50 บาทค่ะใส่เห็ดหอมใส่หน่อไม้ น่ากินมากขอบอกแล้วก็จะมียำทะเลค่ะยำทะเลอันนี้100 บาทนะคะเป็นกับข้าว เดี๋ยวพี่ก้อยขอลองโกยซีหมี่ก่อนนะคะเพราะว่าเขาจะเป็นเมนูที่เดี๋ยวมันจะอืดเส้นจะเป็นอย่างนี้นะคะเขาจะมีความใหญ่ๆนิดนึงแล้วก็จะดูอวบๆฟูๆนะคะ อร่อยเหมือนกินตอนเด็กๆตามพวกภัตตาคารที่มันมีโต๊ะจีนอะงานแต่งงานที่อร่อยอร่อยอร่อยอะค่ะอย่างนี้เลยแล้วน้ำเขาอะเข้มข้นเลยนะคะไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยแต่จริงๆอะเขาก็จะมีพวกเครื่องปรุงอะ เป็นพวงอะวางไว้ให้แต่พี่ก้อยว่าถ้าใครชอบรสคลาสสิกอะอันเนี้ยไม่ผิดหวังเลยค่ะกินอย่างนี้เลยไม่ต้องเติมเลยนะคะนี่ค่ะแล้วเขาก็จะมีเห็ดหอมมีไก่มาให้นะให้ดู น้ำเขาก็จะข้นๆหนืดๆอย่างนี้นะไม่ใช่น้ำใสๆนะคะ อร่อยมากมันเป็นร้านที่เล็กมากเลยนะแล้วทำไมคนเยอะอะจินตนาการว่าเหมือนคนทั้งเขตดินแดงอะจะมากินร้านเขาร้านเดียวหรือเปล่า ใครอยู่เขตดินแดงแล้วกินร้านนี้อยู่ช่วยกระซิบหน่อยนะคะ อร่อยมากดู ทนไม่ไหว จานถัดมานะคะคือสุกี้เนื้อแห้งค่ะคือน้องอู้อ่ะเขาบอกว่าอยากให้พี่ก้อยกินแบบเนื้อด้วยนะที่เป็นเนื้อเพราะว่าคุณแม่เจ๊ติ๋มอ่ะแกหมักเองด้วยค่ะนี่เส้นเขาจะประมาณนี้นะคะเส้นดูจากสายตาคือไม่ได้เละเลยนะคะแล้วก็ที่ชอบมากเลยมองดูแล้วมันไม่มัน คือเส้นน่ะนุ่มหนึบกำลังดีเลยนะคะไม่เละเลยอ่ะบอกตรงๆเลยแล้วก็ไม่มันเลยเนี่ยเอียงให้ดูค่ะเห็นไหมจะไม่มีน้ำมันค้างอยู่ในจานเลยนะคะเขาจะใส่ผักบุ้งผักกาดขาวแล้วก็เนื้อมาเดี๋ยวพี่ก้อยให้ดูเนื้อนะคะพี่ก้อยถามว่าเหนียวไหมเขาบอกไม่เหนียวลองกินดูคุณแม่หมักเองเลยค่ะ
เหนียวไหม
ไม่เหนียวเลยคือมันนุ่มเหมือนหมูหมักเลยอะ
ว่า
แล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวเนื้อเลยอะ
คนสมัยก่อนนะเขาทำเนื้อแบบไม่ต้องแบบพิธีรีตองอะไรมากแต่แบบทำอร่อยทุกคนนะ
เวลามันนุ่มอย่างเงี้ยมันต้องทุบไหมไม่แน่
ใช่ใช่น่าจะต้องทุบด้วย
ใช่ไหมคือมันอร่อยมากเลยนะมันเป็นสุกี้รสแบบ original ดั้งเดิมต้นตำรับตั้งแต่สมัยตอนเด็กๆที่เวลายังไม่มีพวกสุกี้แบบหม้อไฟอ่ะให้กินนะคะอันนี้คือสุกี้ข้างทางของแท้เลยนะคะ เรายังต่อเนื่องกันที่สุกี้อยู่นะคะเขายังอยู่ในหมวดแบบ Family เขาอยู่นะคะก็คือสุกี้น้ำทะเลนะคะ
จริงๆอันนี้มันมีปลาเลยนะแต่วันนี้ปลายังไม่มาส่ง
เหรอปลากระพงแน่เลยใช่ไหม
อ่า นี่เลยเหลือแต่กุ้งกับปลาหมึก
ขอชิมน้ำซุปเลยนะคะ โอ้ รสน้ำซุปหวานหอมกลมกล่อมเลยค่ะเป็นน้ำซุปสุกี้ที่เหมือนแบบเวลาเราไปกินหม้อไฟอ่ะแล้วเราเคี่ยวมันมาจนระดับหนึ่งแล้วอ่ะมันจะได้รสชาติอย่างนั้นอ่ะที่มันจะมีความหวานหอมอ่ะแล้วมันจะดูนัวไปกับไอ้ไข่อ่ะที่มันปนๆอยู่อ่ะ <laughs> อร่อยจังเลย นี่เลยค่ะกุ้ง
วันนี้สุกี้น้ำตอนทำอะเขาไม่ได้ใส่เต้าหู้ยี้ไปตอนทำนะ เขาให้เรามาใส่น้ำจิ้มเอง
ซึ่งมันก็เลยได้รสเชงๆเลยนะ
อืม
รู้สึกชอบเลยอ่ะก่อนที่เราจะปรุงอะไรแบบวู่วามหรือผลีผลามนะคะเราต้องชิมน้ำจิ้มก่อนเนอะอย่ารีบร้อนนะคะเวลาปรุงอะไรอ่ะนี่เพราะว่ามีจานเดียว <laughs> ไม่อยากสั่งจานสอง โอ้โหเข้มข้นกลมกล่อมบอกไม่ถูกอ่ะเผ็ดนำเลยนะคะเค็มตามเปรี้ยวแล้วก็หวานปลายๆใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ไม่ค่อยอยากจะใส่น้ำจิ้มเยอะเพราะว่าน้ำซุปเขาอร่อยอยู่แล้ว มาถึงจานที่ตากล้องเป็นคน request เองเลยค่ะไปเห็นมาจากไหนเนี่ย
เห็นในรีวิวเห็นในรีวิว
ไม่เคยเจอเลยเนอะคือมะเขือยาวผัดโหระพาปะหอมมากเลยตอนเขาทำอ่ะจานนี้คิดว่าตากล้องชอบมากๆแน่นอนเลยเพราะตากล้องง้างมาแต่บ้านน่ะอันนี้ตากล้องง้างมาค่ะ <laughs> นุ่มหวานมากเลยค่ะ แล้วก็ไม่ได้เละเกินไปกำลังดี ทีนี้เดี๋ยวมาชิมหมูกรอบเขานะคะหมูกรอบว่าเป็นยังไง เหนียวเหนียว อาจเป็นเพราะว่าวางไว้นานหรือเปล่า
หมูกรอบไม่ค่อยกรอบมาก
ไม่กรอบมาก
ปรุงรสมาดีแต่ว่ามันไม่กรอบมาก ส่วนใหญ่หมูกรอบตามสั่งจะเป็นประมาณนี้แหละ
มาถึงจานผัดพริกแกงหน่อไม้แล้วนะคะแล้วก็เป็นทะเลด้วยนะคะนี่ดูชิ้นใหญ่มากเลยค่ะปลาหมึกอะชิ้นใหญ่มาก อร่อย
พริกแกงที่นี่เขาแบบจะผัดมาแบบสะอาดสะอาดนะสีไม่ได้เข้มข้นมาก
ใช่ดูดิดูใสๆ จานนี้อร่อยมากถูกใจที่สุดเลยเพราะว่าเป็นคนชอบกินรสชาติอย่างเงี้ยค่ะการใส่กระชายหรืออะไรพวกนี้ลงไปอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นความเผ็ดความร้อนที่มันมีเสน่ห์นะในอาหารไทยอ่ะมันมีความร้อนเผาๆอ่ะอร่อยสั่งยำมากินแก้เลี่ยนนะคะนี่เลยเขาแนะนำเลยคอมเมนต์เลยยำปลาหมึกกับกุ้งค่ะปลาหมึกนะปลาหมึกนะคะ
อันนี้จริงๆมันควรจะต้องมีปลานะมันเป็นทะเลนะ
ค่ะ
แต่ปลายังไม่มาส่ง
ดูทรงแล้วเนี่ยร้านเนี้ยทั้งเจ๊ติ๋มทั้งแบบน้องอูเนี่ยดูเหมือนเป็นเชื้อสายจีนนะแต่เขายำได้อร่อยมากเลยนะคะคือยำแซ่บถึงใจถึงรสเลยเหมือนร้านที่เขาขายยำเฉพาะกิจเลยอะค่ะพี่ว่าโอเคนะแล้ววัตถุดิบเขาว่าค่อนข้างดีดูสิคะ ตัวใหญ่เลยแหละแล้วก็สดเด้งเลยนะคะเดี๋ยวขอพี่ก้อยกินไข่ดาวหน่อยนะคะใส่น้ำปลาพริกลงไปด้วยหนักๆเลย นี่เลยค่ะ เด็ดขาดมาก อาหารตามสั่งที่สมบูรณ์แบบนะ ไข่ดาวไข่ขาวต้องกรอบไข่แดงต้องเยิ้มๆร้านนี้ใช่เลยค่ะสุดยอดมาก สำหรับร้านเจ๊ติ๋มสุกี้จักรวาลเนี่ยนะคะเขาจะตั้งราคาขายอยู่ที่ประมาณ 50-60 แบบเป็นราคาปกตินะคะแต่พอพี่ก้อยได้ลองกินดูแล้วอ่ะคือไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมคนย่านนี้เขาถึงทยอยเข้ามาสั่งกันอย่างต่อเนื่องตลอดเวลาเลยนะคะเขาน่าจะเป็นขวัญใจของคนย่านนี้มานานมากแล้วอะค่ะด้วยวัตถุดิบที่เอามาทำกับรสชาติที่ได้เนี่ยต้องบอกเลยว่าโหเกินราคาไปเยอะเลยเบสตามสั่งของร้านนี้พี่ก้อยคิดว่าน่าจะมาจากอาหารจีนเพราะว่าตัวเจ๊ติ๋มกับตัวสามีแกนะคะเคยทำงานอยู่ในครัวของภัตตาคารชื่อดังย่านสีลมมาก่อนค่ะพอแกมาเปิดร้านเองอ่ะก็เข้าใจได้ว่าคงจะปรับรสชาติให้มันมีความเข้มข้นจัดจ้านขึ้นเพื่อให้สอดคล้องกับความชอบของคนในพื้นที่สำหรับใครที่ชอบเดินสายกินอาหารตามสั่งต่างๆทั่วไปนะคะพี่ก้อยคิดว่าถ้ามีโอกาสผ่านมาย่านดินแดงเนี่ยแวะมาลองร้านนี้ได้เลยค่ะไม่ผิดหวังแน่นอน กินอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะโหค่อนข้างชอบเลยอาหารตามสั่งเมนูพื้นบ้านง่ายๆราคาเป็นกันเองแบบนี้นะคะถ้าใครมีร้านเด็ดนะคะฝากนิดนึงค่ะช่วยแนะนำมาให้พี่ก้อยหน่อยนะคะไม่ต้องกังวลเลยค่ะเดี๋ยวพี่ก้อยไปดูรีวิวแล้วก็จะตามไปกินค่ะแล้วก็ฝากถึงร้านเล็กๆนะคะปีนี้เป็นปีที่พี่ก้อยอยากจะทำร้านเล็กๆที่ยังไม่เคยถูกรีวิวมาก่อนหรือยังไม่เคยถูกรีวิวในวงกว้างนะคะแนะนำตัวเองเข้ามาได้เลยค่ะจะในคอมเมนต์หรือในไหนก็ได้สะดวกช่องทางไหนแนะนำมาได้เลยค่ะเดี๋ยวพี่ก้อยจะไปอ่านรีวิวแล้วตามไปกินนะคะขอบคุณทุกคนนะคะไปก่อนนะบ๊ายบาย